สวัสดีครับผม มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมเจเจบอนไซนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่ ชื่นชอบนะครับ กับผลงาน เอ้กับการเลี้ยงบอนไซทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะ มาจัดรากครับ จัดรากแล้วก็แต่งรากใหม่นะครับ ของโมกนะครับ โมกลานะครับผม เป็นกิ่งตอนนะครับ ซึ่งผมทำไว้ ประมาณ แปดเก้าเดือนแล้วนะครับนี่ครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาด้วยนะครับผม ซึ่งรากเขาแน่นมากแล้วนะครับ จะดูเลยสังเกตว่า รากเขานี่จะตึมเลยนะครับผม นี่นะครับ ซึ่งสารอาหารของเขาก็หมดแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่า รากเขานี่ หากินได้ เยอะแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมา เอาดินออกก่อนนะครับผม นี่ครับ เอาดินคุยเกลี่ยดินออกอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งดินที่ผมทำก็ ที่จะเปลี่ยนก็เป็นดินใบก้ามปูหมักนี่แหละนะครับ เขาชอบชอบชื้นนะครับ ชอบชื้นชอบเปลี่ยนดินนะครับ ไม้บอนไซ ทุกชนิดนั่นแหละนะครับเนาะ เขาก็จะชอบเปลี่ยนดินนะครับ ขนาดความใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ พอดีนะครับ ทำเป็นทรง ต้นนะครับ เดี๋ยวไม่นานแล้วก็จะเขียงแล้วนะครับผม ผมก็ว่าจะเขียงเขาแล้วนะครับ แล้วก็จะตัดรากนะครับ ตัดรากที่เราไม่ต้องการนะครับ ออกนะครับผม รากที่เกเรหน่อยนะครับ ที่ว่าเกเรเกเรนะครับ ก็ติดตามดูชมไปด้วยกันครับ ว่าเขาจะ เป็นยังไงเนาะ ก็ท่านที่กำลังเลี้ยงกำลังอะไรอยู่ก็ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สร้างสรรค์ผลงานไปด้วยกันนะครับผม โมกนี่ก็จะเป็นต้นไม้ที่ รากเยอะครับ รากเยอะอยู่แล้วนะครับผม รากเยอะรากออกง่ายดีนะครับ ซึ่งบอนไซก็เป็น งานที่ ท้าทายอยู่พอสมควรนะครับ <laughs> เพราะว่าเราต้องใช้เวลานะครับเนาะ ใช้ เวลาในการรอคอยนะครับผม กว่าจะได้แต่ละ กิ่งแต่ละรากนะครับก็ ไม่ธรรมดานะครับใช้ความอดทนหน่อยนะครับผม ว้าย เข้าตาด้วยนะ <laughs> ผมก็จะทำการ ทำให้ดูหลายๆต้นอยู่นะครับเนาะก็ติดตามกันดูกันไป เรื่อยๆนะครับหลาย อี พี นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วนะครับผม นี่ครับเอานี่ลองด้วยนะครับเพื่อ เพื่อที่จะดัน ดันทรงนะครับดัน ดันทรงให้รากเขานี่ ชันขึ้นนะครับผม ชันไม่ให้เขาแบนเกินไปนะครับ จากนั้นก็จะทำการ ตัดรากเขานะครับผม ตัดราก เขาเพราะว่ารากเขาเยอะเกินไปนะครับ ดินใบก้ามปูหมักของผมนี่จะใส่เลยนะครับหมักยังไงก็เอาลงอย่างนั้นเลยนะครับผม ผมจะไม่มีการแบบว่าร่อนไม่มีการ อะไรทั้งสิ้นนะครับผม มีกากมีอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับผมนะครับสูตรผมที่ทำมา หลายสิบปีนะครับ ก็ไม่มีการร่อนนะครับไม่เคยร่อนนะครับ เพราะว่ายิ่ง ยิ่งมีเศษมีอะไรเนี่ย ก็ยิ่งเพิ่ม ช่องว่างของอากาศได้ดีนะครับ เพราะว่าพืชเขาต้องการอากาศอยู่แล้วนะครับช่องว่างของอากาศอยู่แล้วนะครับ ถ้าดินแน่นไปก็ ไม่ค่อยดีนะครับเท่าไหร่นะครับนี่เป็น เป็นสูตรของผมนะครับผมนี่เราก็จะตัดออกนะครับ รากตีเกเรเกเรหน่อยนะครับผม นี่นะครับก็จะตัดออกครับผม ส่วนบางท่านก็ ก็ร่อนก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้ ให้เขาละเอียดหน่อยนะครับผม นี่ เส้นรากนี้ก็ เขาจะไขว้ไขว้รากใหญ่นะครับมันจะไม่ดูไม่สวยนะครับผม นี่นะครับรากนี้นะครับผม เราก็จะตัดออกเลยนะครับ ก็ถือว่ารากเยอะดีอยู่นะครับผม เพราะว่าถ้าไม่ร่อนนี่ นานๆไปเดี๋ยวก็เปื่อยเหมือนเดิมนะครับ เปื่อยยุ่ยมันเหมือน เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่เหมือนกันครับนี่ นานๆไปเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ดินใบก้ามปูครับผม ไม่เราไม่จำเป็นต้องร่อนก็ได้นะครับ ถ้าท่านไหนอยากจะร่อนก็ร่อนได้นะครับไม่ไม่ว่ากันนะครับ ผมทำบอนไซเริ่มทำมาก็ตั้งแต่ ปี สี่สิบ นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ สี่สิบ แล้วนะครับ <laughs> แก่แล้ว สี่สิบเอ็ด กว่าแล้วนะครับ เกิด สองหก นะครับผม เกิด สองห้าสองหก บางท่านก็อาจจะไม่เชื่อว่าผม เล่นมานาน ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมรู้จักกับบอนไซนี่อายุน้อยหน่อยนะครับผม อายุน้อยนะครับ ผมเรียนจบมสามผมก็ไปทำงานกรุงเทพนะครับ ทำงานกรุงเทพแล้วก็ได้รู้จักกับเจ้าบอนไซนี่นะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ผมก็เลยหลงไหลเข้ามาตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับ หลงไหลเสน่ห์ของบอนไซนะครับ ว่ามันท้าทายดีนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม จะไม่เอาออกเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เยอะพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นนะครับนี่ครับกระถาง เป็นกระมังนะครับ กระมังเล็กนะครับ ใส่ ลงไปนะครับ แล้วผมก็จะเอาขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวรองครับ รองก้นหลุม เพื่อเป็นตัวเก็บกักรักษาความชุ่มชื้นนะครับ นี่คือใบก้ามปูนะครับที่ผมหมักนะครับ ใส่กับปุ๋ยคอกนะครับผม จะเห็นว่าเขาจะหยาบๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะ ก็จะเปื่อยแล้วนะครับเปื่อยยุ่ยแล้วนะครับ เราจะใส่ลงไปเลยครับผม ใบก้ามปูหมักก็ไป หน้านี้ครับน่าจะหาไว้ได้แล้วนะครับใบก้ามปูหมักนี่นะครับ เพราะว่าหน้านี้ก็จะจะแห้งนะครับ พื้นดินก็แห้งหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะได้ เราจะได้กวาดง่ายนะครับ นี่นะครับลงอย่างนี้เลยนะครับผม เรากวาดง่ายไม่เนินหนะเหมือนหน้าฝนนะครับผม ถ้าหน้าฝนก็จะยากหน่อยนะครับ โรยด้วยออสโมคตหน่อยก็ดีครับผม นี่นะครับปุ๋ยละลายช้าครับผม นี่นะครับ เราใส่ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ก็ได้ครับ พอเป็นยานะครับผม ใส่เยอะก็จะ อาจจะเค็มได้นะครับ นี่นะครับสูตรผมก็จะไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ และก็ไม่ต้องใช้ลวดด้วยนะสูตรผมครับ ผมทำมาไม่ต้องใช้ลวดมัดไม่ต้องอะไรเลยนะครับ จากกระถางแบนแค่ไหนผมก็ก็ไม่มัดนะครับ แต่ถ้ามัดก็ดีนะครับถ้ามีมัดก็ดีนะครับ แต่สำหรับผมแล้วนี่ <laughs> ไม่เคยมัดเลยนะครับผม แต่ว่ายังไงก็อย่างนั้นนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาไปวางไว้นะครับลงดินไว้นะครับวางไว้ วางลืมนะครับผม ไม่ต้องขยับไปไหนเลยครับ ถ้าเขายุบยุบตัวลงไปเนี่ยครับเราก็หมั่นเติมดินลงไปก็ได้นะครับ ถ้าเขายุบลงไปนิดนึง เราก็วันหลังเราค่อยมาเติม เติมได้ครับดิน เป็นงานอดิเรกนะครับผม มีงานมีติดงานนะครับ ช่วงเมื่อกี้ผมไม่ค่อยได้ ลงคลิปนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม หลังจากได้ขนาดแล้วนะครับ ประมาณขวดลิโพนะครับ ถ้าได้ประมาณขวดลิโพเนี่ย ผมก็จะมาเขียงนะครับ เขียงตรงนี้เลยนะครับผม นี่คือตาของเขานะครับ ตาครับตาคู่ไม้ตาคู่ครับ เราจะเขียงตรงนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยงเป็นกิ่งหนึ่งแล้วก็ทำเป็นลำต้นนะครับผม ตักน้ำมาเนี่ยครับ นี่เลยนะครับผม ดินเกาโปะหน่อยก็ดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำนะครับรดน้ำให้เปียกๆเลยนะครับผม รดน้ำให้เปียกๆ จะทำให้เรา ได้ต้นบอนไซที่ โตเร็วนะครับถ้าทำแบบนี้จะโตเร็วมากนะครับอ้วนเร็วนะครับผม กระมังผมกระมังผมก็จะเจาะ เจาะรูด้านข้างนะครับผม เจาะรูด้านข้างนี้นะครับ ใช้สว่านนะครับเจาะ เห็นไหมครับรูสว่าน มันจะเจาะนี่นะครับ แต่ทางล่างนี้ไม่เจาะครับเพราะว่าเรา จงใจเพื่อที่จะให้น้ำขังนะครับผมให้น้ำขังไว้นะครับเลี้ยงน้ำไปด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับวันนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ จะอัปเดตให้ พี่น้องทุกท่านได้ชมกันต่อไปนะครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผมเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อี พี หน้าครับผมว่าจะเป็นต้นอะไรนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ